โอ้ นี่ต้นต้นกล้วยไม้ป่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อาจารย์ลุง เราก็ ผ่าน วิกฤตแห่ง คลื่นความร้อนมาสาหัสกันครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ออกมา เพราะว่ามีฝนตกมากตกหนักมากเลยครับ ทาง อำเภอเขาชะเมานะครับฝนตกอย่างมาก อาจารย์ลุง ก็เลยออกมา ออกมาถ่าย วิดีโอ ถ่ายทำธรรมชาติ ความสวยงาม เพื่อท่านผู้ เพื่อเพื่อท่านผู้ชมทุกท่าน ให้ได้รับชมความสวยงาม วันนี้อาจารย์ พามาที่ถ้ำแอร์นะครับ เพราะว่าเรียกว่าถ้ำแอร์เพราะว่า เดี๋ยวเราจะรู้กันครับ เราผ่านความร้อน ปีนี้เมษาปีหกเจ็ดนี่ ร้อนเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้ำนี้ยังไม่มีชื่อเป็นทางการนะครับ ถ้ำนี้จะตั้งอยู่ที่ วัดมะเดื่อนะครับ วัดมะเดื่อวงเล็บว่าถ้ำเขาลอย ได้ยินไหมครับ เสียงเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ เสียงค้างคาว เห็นไหมครับ มีละอองน้ำตกมา มีละอองน้ำตกมา วันนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับ บรรยากาศจะเย็นเยือกเลยนะครับ ดูสิครับ โอ้โห แต่นี่ฝนหยุด หยุดมาได้ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่หยุดจะสวยยิ่งกว่านี้ครับ ดู เห็น เห็นเพดานถ้ำไหมครับ เพดานถ้ำ จะมีลักษณะเป็นจุดๆคล้ายกระดาวล้อมเดือนนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งแปลกมากเลยครับ แล้วก็มี สายน้ำลำธาร เย็นชุ่มชื้น ชุ่มชื่นใจเลยครับ ไปกันต่ออีกสักนิดครับ วันนี้อาจารย์ลุงมาก็ ใกล้เย็นใกล้ค่ำแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลยครับ ลุยครับลุย ไม่ต้องกลัว ดูโขดหินด้วยครับ อาจารย์จะพามาดูมุมนี้นะครับ วันนี้น้ำเขา เขาไหลลงมาจาก หน้าผานะครับ เห็นไหมครับ โอ้ไม่รู้จะเห็นมานะ ก็จะมืดหน่อยอันนี้มีโพรงอยู่ข้างบน แล้วน้ำก็ไหลลงมานะครับ ไหลลงมาไหลลงมาสู่เบื้องล่างนะครับ เนี่ยครับ ยังมีร่องรอยฟอง ฟองอากาศน้ำอยู่เลยครับ อันซีนมากเลย เสียงได้ยินเสียงค้างคาวไหมครับ ดูหินงอกก้อนนี้สิครับสวยไหมครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ มีน้ำ กระเซ็นหยดมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ บนพื้นเพดานเพดานถ้ำก็จะเป็น เป็นเหมือนดาวล้อมเดือนนะครับเป็นจุดขาวๆ วันนี้แสงไฟมันไม่พอนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหน้าผานะครับ ถ้ำที่นี่เป็นถ้ำแปลกครับเห็นไหมครับ ที่ที่เพดานถ้ำ จะเป็นจุดๆขาวๆเหมือนกับดวงดาวที่อยู่บนนภาอากาศ โอเค ครับ อาจารย์ลุง กำลังลงกลับแล้ว โอเค รบกวนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ